สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจขอบคุณเอ่อ ความสุขที่เพื่อนๆให้มาแล้วแอนก็ขออนุญาตให้ตอบกลับไปเพื่อนๆนะคะ วันนี้หรอจะมารีวิวหอมแดง <laughs> นี่ไงหอมแดงเห็นปะเห็นปะหอมแดง รีวิวเหรอคะรีวิวโดยการกินหอมแดงอ่ะไม่เชื่อ ไม่เชื่อเหรอ นี่ไงหอมแดงนะอ่าหอมแดงนะ อืม อร่อย อืม <laughs> จริงๆแล้วว่า อันจะมาบอกสรรพคุณของหอมแดง ซึ่งจริงๆหลายคนก็คงจะรู้แหละว่า ในหอมแดงเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่าอุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็คุณค่าทางอาหาร แบบครบถ้วนเลยล่ะ แล้วก็ แถมยังช่วยเพิ่มอุณหภูมิให้กับร่างกายด้วยนะ บำรุงสมองแน่นอนเลย ช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ย เอ่อ ทำงานได้ดีที่สำคัญเนี่ย ก็ยังมีฤทธิ์ต้านสารอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็ มีฤทธิ์ นะคะ ในการ ต้านสารอนุมูลอิสระอย่างที่แอมบอกไป แล้วก็ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ ทำให้น้ำตาลคงที่ไม่ขึ้นไม่ลงไม่วูบไม่วาบแน่นอน ไม่เชื่อว่ากินอีกอ่ะ อืม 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 อร่อยนะ อือหือ อืม แล้วก็ด้วยความหลากหลายของหอมแดงเนี่ย ตัวยาในหอมแดงอะนะคะ เขาก็จะส่งผลให้มี ในเรื่องของสรรพคุณต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆรู้ป่ะ ว่า หอมแดงเนี่ย สามารถช่วยรักษาไข้หวัดได้ เอ่อ แก้หวัดคัดจมูก ช่วยลดน้ำมูกนะคะ ซึ่ง ในหอมแดงเนี่ย มันก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เขาเรียกอะไร ตัวเนื้อหอมอะนะคะ มันก็จะมีกลิ่นฉุน แล้วฤทธิ์ของหอมแดงเนี่ย มันจะเข้าไปล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในโพรงจมูกเรา แล้วมันจะขับ ขับสิ่งสกปรกออกมานะคะ แล้วก็ ในเรื่องของไข้หวัด แล้วก็สามารถรักษาในเรื่องของ เอ่อ โรคหืดหอบ ไอเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ลองดูค่ะ ก็ใช้หอมแดงเนี่ย ลองเอาลองเอาไปผสมกับขิงกระเทียมนะคะ แล้วก็ผสมน้ำ แล้วก็ปั่น ปั่นกรองเอาแต่น้ำมา แล้วก็น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ บีบมะนาวสัก สองถึงสาม ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดื่มวันละแก้ว แล้วก็หลังจากที่แปรงฟันเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ลองดื่มน้ำ น้ำ เอ่อ ที่สกัดจากหอมแดงดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ ใน ในเรื่องของการแก้หวัดคัดจมูกไอเรื้อรัง สรรพคุณมากจริงๆแหละเนาะ พูดเยอะไปเดี๋ยวเพื่อนก็ไม่อยากจะดูไปกินต่อดีกว่า อืม ไม่พูดเยอะ ลองไปกินเอาละกัน บ๊ายบาย